สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ สั่งตัดเสื้อลายขอนะคะ รุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ 1,390 บาท ราคาพิเศษราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ คุณลูกค้านะ แบบนี้นะคะจะเป็นตัว S เนี่ยลายขอจะอยู่ทางด้านขวามือนะคะก็ตรงนี้ก็จะเป็นแต่งกระเป๋านิดนึงนะคะ คุณลูกค้านะเป็นกระเป๋าเจาะนะคะ คุณลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้กับคุณลูกค้านะคะ เสื้อตัวนี้นะคะเป็นของนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณพี่สุปานีนะคะอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ สั่งตัดให้คุณพ่อนะคะ สั่งตัดให้คุณพ่อนะคะ รอบอกนะคะ 44 นิ้วนะคะ ความยาวอยู่ที่ 28 นิ้วนะคะ ความยาวเสื้อนะคะ ความยาวเสื้ออยู่ที่ 28 นิ้วนะคะ คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าแจ้งรอบอกนะคะ แล้วก็ความยาวเสื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ทางร้านของเรานะคะ เดี๋ยวออกแบบตัดเย็บให้นะคะ สีกรมสวยๆค่ะ สีกรมสวยๆค่ะเนาะแต่งนี้ก็สวยนะคะ คุณลูกค้าเนาะไม่ต้องเป็นแบบว่าใส่ลายขอทั้งตัวนะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจนะคะ โทรเข้ามาเลยค่ะ 0890416008 หรือว่าแอดไลน์ค่ะ MALI 0416 ได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะนี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้กับคุณลูกค้าทุกท่านแล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้แหละค่ะที่บอกว่าเป็นผ้าเปลือกไหมเห็นไหมสวยมากๆเลยค่ะ เรามา adapt ใส่กับผ้าฝ้ายหมักโคลนได้เลยเห็นไหมคะ ตัดเนี่ยค่ะ ตัดมันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ สวยๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยๆใส่สบายไม่ร้อนนะคะ และที่สำคัญนะคะซักเครื่องได้สีไม่ตกรีดง่ายมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหานะคะ เสื้อนะคะ ซื้อให้คุณพ่อนะคะ ซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะ ให้คุณปู่คุณตานะคะ ยินดีเลยค่ะ ลูกค้าขาคุณน้าคุณลุงนะคะสงกรานต์นี้นะคะ อยากได้ของขวัญของฝากนะคะ อยากได้เสื้อผ้าไทยผ้าทอสวยๆก็โทรเข้ามาค่ะ 0890416008 หรือว่าแอดไลน์ค่ะ MALI 0416 ได้เลยค่ะ คุณลูกค้านะคะสนใจนะคะ แบบไหนนะคะ แจ้งได้เลย โทรเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ ขอเพียงแค่คุณลูกค้านะคะ ทราบว่าใส่อกใส่ไซส์เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ความยาวเนี่ยสามารถถ้าแบบว่าเป็นแบบสูงๆเนาะคนสูงนะคะ175เซน180เซนอย่างเงี้ยค่ะ ทางร้านเราเดี๋ยวตัดให้ใหม่ได้นะคะ รองานนะคะจัดส่งภายใน 7-10 วันเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะ แต่กรณีงานสั่งตัดต้องขออนุญาตมัดจำ500 บาทนะคะ ต้องโอนมัดจำ500 บาทนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่พร้อมโอนนะคะ พร้อมโอนจองนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าโทรเข้ามาเลยค่ะ 0890416008 หรือว่าแอดไลน์ค่ะ MALI 0416 ได้เลยค่ะเนี่ยเสื้อเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะก็จะเป็นผ้าเซตชุดนี้ค่ะ ผ้าเซตนะคะ ลายขอสีกรมเนาะ สีกรมมาท่านะคะ สีกรมเข้มๆสีน้ำเงินเข้มอะค่ะ คุณลูกค้าค่ะเนี่ยค่ะ ใช้ผ้ารุ่นนี้เลยค่ะ คุณลูกค้า ราคานะคะ ราคาชุดละ 1,290 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะนี่แบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ สนใจนำไปตัดชุดแสกนำไปตัดเสื้อผ้าถุงนะคะ เสื้อกระโปรงนะคะ หรือว่าจะไปตัดอะไรหลากเป็นดักไล่หลากหลายแบบนะคะ คุณลูกค้านะชุดเดรสยาวๆก็ใส่ได้นะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าสนใจนะคะ รับชุดนี้ก็โทรเข้ามาเลยค่ะ 0890416008 หรือว่าแอดไลน์ค่ะ MALI 0416 ได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ จัดส่งสินค้านะคะ ให้กับคุณพี่สุปานีนะคะอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ ขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ